إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ตักเตือนตัวผมเองเตือนพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านให้เราได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เท่าที่พระองค์ได้ทรงกำหนดค่าของความยำเกรงเอาไว้ คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกเราก็คือคนที่ยำเกรงอัลลอฮ์ได้มากที่สุด แปลว่าปฏิบัติตามคำสั่งด้วยความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้มากกว่า แปลว่ายับยั้งความชั่วเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มากกว่า และคนที่จะสามารถมีโอกาสได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ก็คงจะไม่พ้นผู้ที่มีการเรียนรู้ศึกษาในอัลกุรอานแล้วก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ แม้ประชาชาติ islam จะอยู่ในที่ใดก็ตาม เขาก็ยังพูดว่าอัลกุรอานเนี่ยคือธรรมนูญ ก็ยังคิดว่าแบบอย่างที่ดีเนี่ยคือสุนนะของท่านนบี เพราะถ้าหากว่าเราไม่พูด หรือเราไม่ศรัทธา ความเป็น muslim หรือความเป็นมุมินของเราก็จะหายไปอีหม่านจะหายไปความเป็น muslim ก็จะไม่สมบูรณ์ แต่เราจะพูดอย่างเดียวได้ไหม แต่เราจะเชื่อในใจอย่างเดียวได้ไหม พูดโดยไม่ปฏิบัติ ยึดมั่นอย่างเดียวในใจแต่ไม่นำมาสู่การปฏิบัติศรัทธาเฉยๆปากพูดศรัทธาพูดตามอัลกุรอาน พูดไม่ขัดต่อหะดีษ คำพูดตรงกับหะดีษแต่พฤติกรรมไม่ตรง พี่น้องคิดว่ามันคือการศรัทธาไหม ในขณะที่อีมานเนี่ยเขาบอกว่าเกาลุนวะอามัลพูดแล้วก็ทำ แปลว่าพูดอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องทำด้วย แล้วเขาก็ถือว่าการกระทำของหัวใจ ก็คือการซิกรุลลอฮ์การนึกความกลัวการเชื่อมั่นการตะวักกันต่างๆที่อยู่ในใจเป็นการงานของหัวใจงานของลิ้นและก็งานของอวัยวะ แปลว่าเราเนี่ยพูดอย่างเดียวไม่ได้ ปฏิบัติอย่างเดียวไม่ได้ หรือเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ เพราะอีมานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในคัมภีร์ของพระองค์บอกว่าอินนามัลมุมินูนัลลซีนะอามานูบิลลาฮิวะรอซูลิฮิ ซุมมะลัมยัรตาบูวะจาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอัมฟุซิฮิมฟีซะบีลิลลาฮ์อุลาอิกะฮุมุสซอดิกูน อัลลอฮ์บอกว่าคนที่จะเป็นมุมินเนี่ยคือคนที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เพราะว่าอินนามาเนี่ยในภาษาอาหรับแปลว่าเจาะจงเรากำลังพูดอินนามัลมุมินูนก็แปลว่าเราจะพูดถึงคนที่เป็นมุมินคนที่กล่าวอีมานต่ออัลลอฮ์คือข่าวชะฮาดะห์ต่ออัลลอฮ์และรอซูล แปลว่าลิ้นเราได้ทำหน้าที่ ซุมมะลัมยัรตาบูไม่สงสัยการสงสัยเป็นหน้าที่ของหัวใจก็แปลว่ากล่าวด้วยลิ้นแล้วใจเนี่ยเชื่อมั่น ศรัทธาอย่างแน่วแน่ วะจาฮะดูบิอัมวาลิฮิมหลังจากนั้นก็ต้องเอาทรัพย์สินของเราเนี่ยนะแล้วก็เอาชีวิตหรือตัวเรานะฟีซาบิลิลลาห์ออกไปปฏิบัติตามแปลว่าพูดด้วยยึดมั่นด้วยทำด้วยอัลลอฮ์ก็บอกในตอนท้ายอายะห์ว่าอุลาอิกะฮุมุสซอดิกูนเนี่ยคือคนที่เป็นมุมินโดยแท้จริง ไม่ใช่ใครคนหนึ่งมาบอกว่าฉันมุมินแท้จริงคุณไม่ใช่มุมินแท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ใครคนหนึ่งพูดแต่มันอยู่ที่ทั้งคนพูดคน ฟังหรือใครทั้งหมดเนี่ยได้ปฏิบัติตามได้พูดได้เชื่อมั่นตามคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลหรือเปล่า เราไม่ได้เป็นผู้ปฏิเสธหากแต่อีหม่านมันอ่อนลงไงการกระทำก็จึงไม่เกิดขึ้น วันหนึ่งเราเนี่ยไม่กระทำในสิ่งที่เป็นวาญิบ ไม่ได้แปลว่าเราเป็นกาเฟรแต่เราทำบาป แต่ถ้าบาปใดมันมีสัญญาว่าจะถูกลงโทษในกิยามะห์หรือมันเป็นบทที่จะต้องถูกลงโทษในโลกดุนยามันจึงกลายเป็นบาปใหญ่ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องใหญ่โตอะไรมากมาย พูดเรื่องเล็ก แต่เราเคยได้ยินอุทาหรณ์ไหมล่ะนบีบอกว่าคนที่ถูกลงโทษในกูโบสถ์น่ะเขาไม่ได้ถูกลงโทษในเรื่องใหญ่เลย เรื่องเล็ก เรื่องเล็กยังถูกลงโทษขนาดนั้น นะอูซุบิลลาห์แล้วเรื่องใหญ่จะเหลือหรอครับ ปัสสาวะไม่เป็นที่เป็นทางปัสสาวะแล้วไม่ได้ทำความสะอาดปัสสาวะแล้วก็ไม่ได้ไปหลบ ข้างๆทางต่อหน้าสาธารณะเป็นความผิดถูกลงโทษในกุโบสถ์ได้นบีบอกไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเลย ยังไม่ได้ชีริกยังไม่ได้ละหมาด แต่อีกคนนึงเนี่ยอยู่ในสังคม แล้วก็เที่ยวพูดให้คนนั้นเกลียดคนนี้ยุแย่ให้สังคมทะเลาะกัน อันนี้ดูเหมือนแต่เรื่องใหญ่แต่มันทำกันเยอะเหลือเกินอ่ะ แล้วเรื่องหลังนี้หนีกับอาซาบกุโบสถ์ไม่พ้น ผมกำลังจะพูดเรื่องนี้แหละครับพี่น้อง ในบันทึกที่ อิหม่ามอบูดาวุด นำเอามารายงานให้กับพวกเราได้เรียนรู้ เชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์รายงานจากซอฮาบะห์ที่ชื่ออบูอุมามะอัลบาฮิลี บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ สามอย่างนะ หนึ่งนบีบอกว่าอานาซะอีมุนบิบัยตินฟีรบฟีรบดิลญันนะห์ ลิมันตะรกัลมิรอวะอินกานะมุฮิกอน สามประโยค นะในเรื่องแรกนบีบอกอานาซะอีมุนฉันจะรับประกันเลย รับประกันเหมือนบริษัทรับประกันรถไปชนอะไรมาเดี๋ยวเขาซ่อมให้หมดเลยลงทุนแค่หมื่นหนึ่งเดี๋ยวก็ซ่อมให้สองสามแสนสี่หมื่นนบีรับประกันแบบเดียวกันเลยนบีบอกอานาซะอีมุนบิบัยตินฉันรับประกันเลยว่าพวกท่านจะได้บ้านได้วังปราสาทฟีรบดิลญันนะในรอบๆในขอบบริเวณรอบนอกของสวรรค์ในสวรรค์นะแต่อยู่รอบๆเอาไหม สวรรค์ บ้านปราสาทราชวังที่พำนักและมีเกียรติมากเมื่อนบีรับประกันลิมันตะรกัลมิรอ รับประกันสำหรับใครล่ะ สำหรับคนที่ทิ้งการโต้เถียงอ่ะ เวลาจะมีการโต้เถียงเนี่ยเขาไม่อยากจะโต้เถียงหรอก วะอิงกานะมุฮิกอนแม้ว่าเขาเนี่ยถูกต้องก็ตาม ความถูกต้องอยู่ที่ฉันนี่แหละความจริงต้องปรากฏชาวบ้านจะได้รู้ว่าฉันเนี่ยถูกต้องเถียงต้องบอกต้องให้เหตุผล แต่นบีบอกว่าอานาซะอีมุนบิบัยตินฟีรบดิลญันนะลิมันทะรกัลมิรอ วะอิงกานะมุฮิกอนแม้เขาจะถูกแต่เขาไม่โต้เถียงนบีรับประกันว่าคนแบบนี้จะได้เข้าสวรรค์ พวกเรามีกี่คน ที่ผ่านมาในอดีต ทิ้งการโต้เถียงบนพื้นฐานความเข้าใจแบบนี้ปรารถนารางวัลที่เป็นสวรรค์ ที่นบีจะรับประกันว่าเราได้แน่ๆมีแต่ไม่ยอมยอมทำไมต้องพูดดิความจริงต้องปรากฏต้องให้คนเหล่านี้เขาได้รับรู้ เรามีเหตุผลเหนือหะดีษนบี ไม่รู้นะ ว่าหะดีษนบีพูดแบบนี้แล้วเนี่ยภาษาของเราที่เป็นมุมินเขาบอกว่าอะลัสซัมเอวะตออะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปฏิบัติตามแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยความศรัทธา นบีพูดและนบีรับประกันเรากำลังจะบอกว่ามันคือเหตุผลมันสิทธิของฉันต้องปกป้อง พี่น้องเคยนึกถึงท่านอบูบักรที่เคยจะปกป้องตัวเองตอนที่นั่งกันอยู่ร่วมกับท่านนบี และถึงเวลาแล้วมีคนมาเขาไม่ได้กล่าวร้ายอะไรบอกอบูบักรท่านเป็นแบบนี้แบบนี้อบูบักรไม่ได้ตอบโต้แล้วก็ยิ้มนบีก็ยิ้มหัวเราะยิ้มดีใจ พูดสองครั้งอบูบักรก็ยิ้มดีใจ อบูบักรก็ช่างสังเกตว่านบีเขาว่าฉันขนาดเนี้ยนบี ยิ้มดีใจ เหมือนชัยฏอนกำลังจะมายุแย่ว่าอบูบักรนบียังเข้าข้างเขาเลย ท่านอบูบักรก็เลยบอกว่าไม่จริงฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น การโต้เถียงไม่ได้ต้องใช้วาจาอื่นโต้เถียงก็แปลว่าการตอบโต้ ในการตอบโต้เนี่ยนบีพอท่านอบูบักรนะไม่ใช่เรานะ สถานะศรัทธาอีมานก็ไม่ต้องเทียบกันละนบีก็ลุกจากที่ประชุมในออกไปข้างนอก มันยิ่งทำให้เกิดความโกลาหลมากสำหรับอบูบักรว่าท่านนบีเวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ท่านยิ้มฉันตอบโต้ฉันปฏิเสธว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยแล้วท่านเดินออกมา นบีให้เหตุผลว่าในตอนที่ท่านไม่ตอบโต้ใครตอบ มาลาอิกะฮ์ตอบ มันคือศรัทธามันคือเชื่อวันกิยามะห์หรือเราต้องการรางวัลคะแนนเสียงจากสายตาหรือ จำนวนสมาชิกของคนในสังคม แม้ว่าเราจะถูกแต่เราแลกกับสวรรค์ไหมล่ะบ้านที่อยู่ในสวรรค์ เราต้องตอบโต้เราก็จะไม่ได้สวรรค์หะดีษบทนี้ก็อ่านแล้วก็ผ่านไป นั่นแปลว่าเราเนี่ยเชื่อไหมนบีรับประกันแล้ว เราคิดว่าเราอยากได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาโต้เถียงเนี่ยใครที่โต้เถียงชนะเขาคือคนที่ มีเกียรติในสังคม แม้โกหกแต่เสกสรรปั้นแต่งเอาชนะได้หลอกลวงประชาชนได้ ทั้งๆที่ตัวเองผิดแต่เวลาตอบโต้แล้วมีชัยเหนือคนอื่น สังคมให้คะแนนสังคมชอบคนแบบนี้ซึ่งไม่ใช่บรรทัดฐานของศาสนา นบีเคยบอกว่าอะคอฟูอินนามาอะคอฟูอะลัยกุมนะอัควฟูมาอะคอฟูอะลัยกุม อัลมุนาฟิกอะลีมุลิซาน จากประชาชาติของฉันเนี่ยสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือคนที่เป็นนิฟากกลับกลอกแต่รู้จักพูดรู้จักเจรจาผ่าน พูดเป็นแล้วก็ชนะแต่เป็นนิฟากนบีกลัว ผู้ศรัทธาไม่พยายามไงผู้ศรัทธาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นในดุนยาเนี่ยนบีพูดแบบนี้ก็ปรารถนาจะให้สังคมสงบเบื้องหลังของการตอบโต้ชนะแล้วพี่กับน้องกำลังขัดแย้งกันปัจจุบันนี้แบ่งมรดกไม่ลงตัวพี่หรือน้องเอาปืนมายิงพี่น้องคงตามข่าวอยู่ ใครจะเอากี่ส่วนเสร็จแล้วต้องมาฆ่ากันการโต้เถียงเป็นแบบไหนการยอมกันไม่ได้บริจาคก็ไม่มีให้ก็ไม่ให้ขนาดมาทวงสิทธิ์กันแล้วแย่งกันแล้วเรายังจะต้องเอาชนะเราบอกว่ายุติธรรมเราไม่ได้มีเหมือนกับว่าอัลลอฮ์จะอยู่กับเราว่าจะต้องเมตตาต้องตะซามะต้องต้องยืดหยุ่นต้องให้อภัยกับพี่น้อง หลักการ islam ที่ว่าสวยงามกลับกลายเป็นว่าอารมณ์ของเราย่ำยีแล้วเราก็พยายาม ให้ความชอบธรรมกับตัวเองว่าฉันเนี่ยถูกต้องที่สุดฉันเดินแนวทางที่ถูกต้องที่สุด หลักการของศาสนาไม่ได้มีเอามาอายะหนึ่งแล้วก็เพื่อทำลายคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขายึดอีกอายะหนึ่ง แปลว่าประการแรกบ้านที่อยู่ในรอบๆสวรรค์สำหรับคนที่ไม่ตอบโต้ พอเวลาเราตอบโต้แล้วก็ต้องเอาชนะเสียหน้าไม่ได้ ใช่ไหมอีดาคอซอมาฟะจัรตอบโต้แล้วก็ต้องเสียงดังหน่อยมันก็จะกลายเป็นนิฟากไปโดยปริยายวะลอยาซุบิลลาห์ ในประโยคที่สองนบีบอกว่าวะบิบัยตินฟีวะซติลญันนะห์และฉันจะประกันว่าคนเนี่ยจะได้บ้านในตรงกลางของสวรรค์เลย มีเกียรติมีเกียรติมากได้บ้านหลังหนึ่งฟีวะซติลญันนะห์ลิมันตะรกัลกะซิบสำหรับคนที่ทิ้งการโกหก พี่น้องบอกคิดว่าฉันก็คงรอดแหละเพราะว่าฉันไม่โกหก แต่ในหะดีษบอกว่าวะอิงกานะมิซาฮันแม้ว่าจะเป็นการหยอกล้อก็ตาม เราเคยหยอกล้อกันนะล้อเล่นกันจนกระทั่งเพื่อนเสียคนไปละแล้วเราก็จะมาโอ๋ทีหลังบอกว่าหลอกล้อเล่น เราเอาเรื่องโกหกมาทำเป็นเรื่องจริงเสร็จแล้วเราก็บอกว่าล้อเล่นเอาเพื่อนเราเนี่ยมามามาเล่นกับบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าการหยอกล้อแม้ว่ามันจะเป็นเรื่อง จริง ถ้านบีทำเราทำได้นบีเคยบอกว่าคนแก่ๆไม่ได้เข้าสวรรค์ เสียใจคนแก่เสียใจนบีบอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าสวรรค์หรอกเพราะคนเข้าสวรรค์ทุกคนนบีจะให้อัลลอฮ์จะให้ทุกคนอายุสามสิบสามปีแปลว่าจะไม่แก่ เมื่อเราจะไปเสพสุขในสวรรค์กับรางวัลที่อัลลอฮ์จะให้แก่งอมแล้วจะทำอย่างไร อัลลอฮ์ก็จะให้สามสิบสามปีใครที่อายุสามสิบสามก็รู้ว่า สุขภาพพลานามัยโอกาสและสิ่งที่มันสุขที่สุดในชีวิตเป็นอย่างไร การโกหก เพื่อเอาตัวรอดการโกหกกับภรรยาคิดว่าเราเนี่ยอิสลาแต่ไม่หรอก เอาเอาผลประโยชน์เข้าตัว แล้วก็คิดว่าภรรยาเนี่ย ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าโง่ไงตามไม่ทันเราโกหก โกหกไม่ไม่มีไม่ใช่ความดีเปลี่ยนสถานะ islam เนี่ยกลายเป็นนิฟาก โกหกที่เป็นเป็นที่อนุญาตเนี่ยใครกล้าทำไหม ที่สังคมกำลังห้ำหั่นกันในระหว่างสองกลุ่มเนี่ยจะกุเรื่องขึ้นมาแล้วให้คนรักกันเนี่ย ที่จะแลกกันกับการเข้าสวรรค์โกหกจากเดิมเนี่ยมันเป็นบาปแต่โกหกทำให้คนกลับมาคืนดีกันเนี่ย มันเป็นรางวัลอันงดงาม ทำไมต้องให้คนสองกลุ่มกลับมาคืนดีกันแปลว่าสถานะของ muslim ในความเป็นเอกภาพการที่จะไม่เป็นศัตรูหรือเกลียดชังกันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ อุมมะห์นี้สำหรับประชาชาตินี้ แต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญ เราไม่ได้นึกว่าพี่น้องจะต้องเป็นพี่น้องหรือว่าพี่น้องของฉันก็แม้ว่าจะเป็นพี่น้องก็ตามเรากินเลือดได้กินเนื้อได้นินทาได้เหยียบย่ำได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า islam ฉบับไหนเพราะอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีสวยงาม ไม่ได้ทำให้เราต้องเจ็บปวดขนาดนั้น สุดท้ายนะในบทเดียวกันเนี่ยนบีบอกว่าวะบิบัยตินแปลว่านบีรับประกันว่าจะได้บ้านฟีอะลัลญันนะห์ สูงสุดของสวรรค์เลยลิมันฮัสุนะคุลุกูฮูสำหรับคนที่มารยาทงาม มารยาทเป็นอีมาน มารยาทเข้าสวรรค์ได้ ลิมันฮัสนะคุลุกูฮูมารยาทดีเนี่ยได้สวรรค์เรานึกว่ามารยาทนบีคืออะไรเหรอ ถ้ามารยาทนบีคือการพูดจริงแบบใส่อารมณ์ของเราแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจใคร อายะอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีบอกว่าวะลากุนตะฟัดฎอนกอลีซัลกัลบิลัมฟัดดูมินฮาวลิกเนี่ยจะมาทำไม มุฮัมมัดเจ้านะพูดจริงพูดพูดคำพูดจริงนะแต่ว่า กิริยามารยาทคำพูดไม่น่าฟังคนเขาก็จะเตลิดไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คำพูดที่เราจะโต้เถียงกันการโต้เถียงเพื่อเอาชนะ ใช่ไหมเอาชนะ อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานบอกว่าวะกูลูลินนาซิฮุสนาเราอาจจะลืมหมดแล้วเพราะเราจะเอาตามอารมณ์ของเราหลักการศาสนาลืมหมด คำสั่งบอกให้เราพูดดีเราจะโต้เถียงโต้ไม่ได้เลยเราเถียงแบบเหตุผลน่ะได้เพื่อเข้าไปสู่หลักการได้แต่ใช้คำพูด วะกูลูลินนาซิฮุสนาให้พูดดี ให้พูดด้วยคำพูดที่สุภาพอ่อนโยน ในหลักการของศาสนาถ้าเราจะต้องการพูด แล้วโกหกและให้คนขำเนี่ยมีหะดีษในอบูดาวุดเหมือนกันหะดีษซอฮีฮ์บอกว่าไวลุลลิลลซียุฮัดดิซุบิลหะดีษ ลิยุดฮิกะบิฮิลกอมฟะยักซิบุไวลุลละฮูไวลุลละฮู เขาบอกว่าความวิบัติจะเกิดขึ้นกับคนที่เวลาพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยอยากให้ผู้คนเนี่ยถูกอกถูกใจขำมันก็จะผสมกับการโกหก โกหกบ้างนะตลกบ้างให้คนเขาขำไวลุลละฮูไวลุลละฮูแปลว่าวิบัติจะมีแต่เขา ตอนแรกของหะดีษแต่ครั้งหนึ่งและอีกสองครั้งตอนหลังของหะดีษแปลว่าการพูดเรื่องศาสนาเนี่ยมันจะต้องนำมาซึ่งความยำเกรง ไม่ใช่ความสนุกตามอารมณ์ที่อยากได้อร่อยเสร็จแล้วมันก็จืดไปแล้วเราก็ไม่ได้ศรัทธา เพราะสิ่งที่มันจะเป็นเตาฟีกการเห็นพ้องจากอัลลอฮ์ได้ทางนำจากอัลลอฮ์ไม่ใช่รู้ แต่มันคือการปฏิบัติ ถ้าบอกว่ารู้เนี่ยอบูตอเลบเนี่ยรู้เท่าไหร่นบีไปบอกรู้หมดเลยได้ฮิดายะห์จากอัลลอฮ์แต่เป็นฮิดายะตุลอิรชาดคือการชี้นำการสอนการบอกกล่าวรับรู้หมดเลยแต่ฮิดายะตุตเตาฟีกไม่ได้ กล่าวกล่าวกะลีมะห์ไม่ได้ เราวันนี้เป็น muslim มาแต่ไหนแต่เดิมแล้วเรารู้ เราเรียนรู้เยอะแต่ หาปฏิบัติได้เหมือนกับที่เรารับรู้ไหม ก็เรียกร้องเชิญชวนตัวผมเองเตือนตัวเองเตือนพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ สังคมสวยงามนะถ้าเรายึดมั่นในหลักการของศาสนา แต่ถ้าหากว่าเราลืมล่ะ มารยาทของของเราในหะดีษของอบูดาวูด อิบนุมาญะห์หรือติรมิซีบอกว่า อินนัลมุมินลายุดริกุบิฮุสนิคุลุกิฮีดารญะตัสซออิมอัลกออิม เขาบอกว่าคนที่เป็นมุมินเนี่ย จะบรรลุถึงผู้ที่เลอเลิศโดยมารยาทเหมือนกับคนละหมาด ที่ยืนเหมือนกับคนถือศีลอดที่ยืนละหมาดในยามค่ำคืน เดือนรอมฎอนเรามารยาทดีแค่ไหน เรากลัวบวชเราจะเสียหายอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์เราใจดีเราอดทนเราสบัดมากมายเลยนบีบอกว่ามุมินเนี่ย ละยุดริกคือคือจะสามารถอยู่ในสถานะเหมือนบิฮุสนิคุลุกิฮีมารยาทที่ดีดารยะตัสซออิมอัลกออิมอยู่เหมือนกับคนบวชที่เขาละหมาดในยามค่ำคืนกลางวันบวชกลางคืนยืนละหมาด แต่มารยาทของเราเราไม่ค่อยได้เห็นค่าเราบอกว่าเนี่ยฉันอะกีดะห์ดีแล้วการปฏิบัติตามนบีเนี่ยเราเชื่อไหมว่ามันเป็นผลบุญและมันเป็นอะกีดะห์ที่ว่านบีเนี่ยคือกุดวะคือแบบอย่างนำมาแล้วเราจะต้องรับ islam ที่สวยงามเราจะเอาแค่เพียงส่วนเดียวนึกส่วนเดียวเนี่ยคงไม่ต่างจากประชาชาติก่อนที่เขายึดนบีคนหนึ่งแล้วก็ไม่เอานบีคนหนึ่งแต่เราเอานะแต่เราเอานบีมุฮัมมัดแต่เรายึดได้เราก็เอาอันนี้ไม่ถูกใจเราก็ไม่เอา นะอูซุบิลลาห์บางพฤติกรรมที่ถ้าเราจะทำแล้วเดี๋ยวมันจะไปเหมือนกลุ่มนู้นทำแล้วจะไปเหมือนกลุ่มนั้นเราเกรงว่าเพราะเราไปตั้งชื่อกลุ่มชนไงว่าเขาทำแบบนั้นแบบนี้เราเลยจะต้องทิ้งหลักการศาสนาไปโดยปริยายเพราะจะจะทำแล้วเดี๋ยวจะไปเหมือนกลุ่มนั้นทั้งๆทที่เป็นกุรอานแล้วก็เป็นซุนนะห์ใครทำก็อยู่ภายใต้หลักการของศาสนา ย้อนกลับไปดูว่าสองอย่างที่เราได้ยินมาสองอย่างที่เราอ่านมาที่นบีบอกกับเราว่าทิ้งเอาไว้แล้วจะไม่หลงทาง มีใครมีสามอย่างไหมหรือใครมีสี่อย่างไหมหรือใครมีอย่างเดียวหรือเปล่า ใช้สองอย่างเนี่ยตรวจสอบพฤติกรรมของเรา ถ้าสิ่งที่เราทำตรงกุรอานและสุนนะนบีสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรายึดตรงไม่มีวันหลงทางแน่นอน แต่ถ้าเราเอาไปตรวจสอบกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่กุรอานและสุนนะนบีอันนี้เราก็ช่วยไม่ได้เช่นเดียวกัน ก็คงฝากพี่น้องเรื่องของความสวยงามในสังคมเราทุกคนมีส่วนรับผิดชอบ และมารยาทที่งดงามมีรางวัลให้การดูถูกมารยาทดูถูก สุนนะของท่านนบีสถานะของมันก็คงอาจจะไม่เหมาะกับการที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ได้ให้หัวใจของเราเนี่ยมั่นคงในศาสนา แล้วก็เห็นสิ่งที่เป็นความดีความยิ่งใหญ่เป็นเรื่องถูกต้องแล้วไม่ปล่อยวางมันเป็นภาระหน้าที่ของเราทุกๆคนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิล muslim ีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีม